มทสามตรวจเยี่ยมให้กำลังใจด่านตรวจคัดกรองที่จังหวัดหนองคาย รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย ตรวจเยี่ยมและมอบสิ่งของเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานด่านตรวจคัดกรองโรคโควิด สิบเก้า ช่วงเย็นวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นายทรงศักดิ์ทองศรี รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย ได้เดินทางมาตรวจเยี่ยมและมอบสิ่งของให้กับเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงาน ด่านตรวจคัดกรองโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ณ ด่านตรวจคัดกรองโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า บ้านหนองสองห้อง ถนนมิตรภาพหนองคายอุดรธานี ตำบลค่ายบกหวาน อำเภอเมือง จังหวัดหนองคาย เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงาน สำหรับสถานการณ์โรคโควิด สิบเก้า ของจังหวัดหนองคาย มีผู้ป่วยยืนยัน สาม ราย ผู้เข้าเกณฑ์สอบสวนโรคสะสมจำนวน หนึ่งร้อยสี่ ราย ไม่พบเชื้อ หนึ่งร้อยสี่ ราย รอผลตรวจ เจ็ด ราย มีผู้เดินทางกลับจากพื้นที่เสี่ยง หกร้อยสิบเอ็ด ราย อยู่ในช่วงเฝ้าระวัง สิบสอง ราย และเฝ้าระวังครบ สิบสี่ วัน อาการปกติ จำนวน ห้าร้อยเก้าสิบเก้า ราย จุมพลสายแววข่าว Suparb Nophakao ทีมข่าวสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดหนองคาย รายงาน